สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Samsung A เจ็ด หนึ่ง สี่ จี นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นจอเทียมสแกนนิ้วได้นะคะ นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูรอบๆเลยนะคะ รอบๆจอนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็จะมีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไง อันนี้จะเป็นแสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แสงสว่างสูงที่สุด แล้วก็ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ แสงสว่างต่ำที่สุด สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปนะคะ เช็คทัชสกรีนหน้าจอ นี่นะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้ มันก็จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ อ่า นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีเดพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไประบบสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ สแกนลายนิ้วมือ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ อันนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอเทียมสแกนนิ้วได้ของ Samsung A เจ็ด หนึ่ง สี่ จี นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ